เออควันดำไปดิ สีเหลืองนี่ ตอนนี้ผมมาถ่ายกระบวน อ่าห้าห้านะครับ ตอนนี้แปดโมงนะครับ ขบวนห้าห้าช้าร้อยหกสิบกว่านะครับส่วน วันนี้ขบวนห้าห้าสี่เนี่ย เมื่อคืนติดเนินนะครับติดเขานะครับ โอ้โหห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ไม่แน่ใจว่าได้ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือเปล่านะทำไมถึงติดเขาได้ไงเนี่ย ทำให้วันนี้ขบวนห้าสี่เนี่ย เอ่อเมื่อคืนออกประมาณสองสามทุ่มนะครับ ประมาณสามทุ่มนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำให้อ่าวันนี้วันที่ สิบหกนะครับ วันที่สิบหกเลยช้า ช้าห้าร้อยกว่าเลยห้าร้อยหกร้อยเลยนะครับสำหรับห้าสี่ วันที่สิบหกเนี่ยยังไม่ยกเลิกนะครับวันที่สิบเจ็ดถึงถึงจะหยุดนะครับ ซึ่งทำให้ห้าสามของวันที่สิบหกเนี่ยช้าไปด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่ทำชุดสอง ส่วนวันนี้ขบวนห้าห้าห้าก็ช้ามานะครับเดี๋ยวมารอดูกัน ตอนนี้แปดโมงสามสิบสามนะครับขบวนห้าห้านะครับเสียงออกมาแล้วนะครับ วันนี้รถสินค้าน่าจะมีขบวนเดียวมั้งนะ เมื่อวานก็มีห้าสามนะครับ สำหรับอ่าวันที่ ที่สิบห้านะห้าสาม ก็มาเย็นๆนะครับเมื่อวาน หกอ่าห้าโมงกว่า ส่วนวันนี้นี่ ไอ้เมื่อวานมาหกโมงกว่าเลยสิส่วนวันนี้น่าจะ น่าจะ โอ้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ เที่ยงคืนนะ ห้าสามนะ น่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเลยมั้งเนี่ย ห้าสี่ก็น่าจะกลับประมาณเช้าเช้านอกจากว่าเขาจะเขาจะทำสองชุด เอ๊ะทำไมรถไม่โผล่สักทีเนี่ย โผล่แล้วนะครับ ปวดห้า ห้าสามเอ้ยห้าสี่ติดเนินนะเมื่อคืนทำให้ทั้งติดเนินทั้งหลีกนะครับ งงมากเลยทำให้ช้าไป ห้าร้อยนะครับห้าร้อยกว่า ขบวนห้าห้านะครับ แปดโมงสามสิบสี่นะครับขบวนห้าห้าช้า หนึ่งร้อยหกสิบ กว่านะครับ วันนี้มาสายเลยนะครับ ใต้ซีอาร์รถน่าจะยาวนะครับเนี่ย ส่วนห้าห้าเก้าไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตีหนึ่งตีสองนะมีห้าสามหนึ่งด้วยนะห้าสามหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหัวหรือว่ายังไงนะผมงงมากเลยห้าสามหนึ่งเนี่ยติดเนินด้วยนะ เคยติดเนินแล้วแบ่งครึ่งด้วยนะผมก็งงมาก วันก่อนนะ ติดเนินแล้วแบ่งครึ่งโอ้ตู้เขาเรียงสวยมากเลยว่ะ ไกลเกินไกลเกิน วันนี้ได้ห้าหนึ่งหนึ่งสามนะครับ เออควันนำไปดิ สีเหลืองนี่ ตู้ โอ จี นะครับ อันนี้ อาร์ ซี แอล เฮ้ยถุงอะไรวะเนี่ย มาแล้วขบวนห้าห้าห้านะครับ ปกติจะผ่านตรงนี้ประมาณ สี่ทุ่มนะครับแล้วก็ไปจอดนอนที่บัวใหญ่แล้วออกตอนเช้านะครับ วันนี้ไม่ต้องจอดนอนเลยไปยาวเลยนะครับ ถึง หนองคายน่าจะเที่ยงเที่ยงนะครับ ตามหลัง น่าจะไปก่อนสี่สามหนึ่งนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ขบวนเจ็ดสิบหกช้าห้าสิบห้านาทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอ่า ช้าห้าห้านะครับ รถด่วนเจ็ดหกนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว วันนี้ฟ้าครึ้มสลับกับแดดแรงนะครับก็ ฝนยังไม่ตกนะครับ เมื่อกี้เห็นเปิดเวทลากยาวนะครับ ลากยาวมากนะครับ มาแล้วครับ รถด่วนเจ็ดหกนะครับ โอ้โห นี่ โอ้เร็วจัด <laughs> วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก โอ้ถ่ายไม่ทันเลย ความเร็วร้อยอ่ะแล้วร้อยกว่าเลยมั้งนะ ผมถ่ายไม่ทันนะ โอ้โห ด่วนเจ็ดหกนะครับ โหความเร็วร้อยกว่าเลยนะ วิ่งสิบห้านาทีนะครับสำหรับ อ่า บัวใหญ่หนองพวงนะครับ มาถึงตรงผมถ่ายก็ก็ประมาณ สิบสองนาทีนะสิบสามนาที ตอนนี้ผมมาดักถ่ายขบวนสี่สามสี่นะครับ ตรงสะพานนะครับ มาฟังเสียงหวีดด้วย นะครับ เสียงหวีดออก ออกเอ่อป้ายหยุดรถนะครับ รถกำลังมานะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ขบวนสี่สามสี่ น่าจะได้หนึ่งศูนย์สามสี่หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ เอ่อวันนี้เนี่ย หญ้าเขียวๆด้วยเดี๋ยวผมจะลองมุมต่ำๆแบบนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย หญ้าดูเขียวๆด้วยนะ นี่โอ้โห นั่งถ่ายนะเขียวขจีมากนะครับ รอขบวนสี่สามสี่นะครับ มันไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ คือเสียงเครื่องไม่ค่อยได้ยินนะครับถ้ามาถ่ายตรงนี้ คือตอนนี้มีเสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับ ดังมากนะครับ บิน บินอยู่ลำหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ เมื่อกี้ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคือบินเหนือหัวเลยนะครับ เสียงดังมาก อู้อยู่ไกลขนาดอยู่ตั้งไกลนั่นน่ะ เอารถทำไมยังไม่มาสักทีนะ เสียงเร่งมาแล้วนะครับ คือต้องฟังดีๆนะครับ ขบวนสี่สามสี่นะครับ ก็โอ้โหผมไม่เห็นขบวนนี้มาสี่คันเลยนะ ก็สองคันเหมือนเดิมนะคิดว่านะครับ นานๆทีนะครับ แต่ผมก็เคยเห็นอยู่ช่วงที่มาสี่คัน หวีดใหญ่ครับหวีดใหญ่ ดี หวีดใหญ่มากหวีดใหญ่มากโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ถ่ายเยอะจังวะ เอาเดี๋ยวไป ไปฟังอ่ะ เขาเปิดหวีดออกหน่อย ผมมาลุกๆนี่ผมกลัวแตนนะ จอดป้ายอยู่รถนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปดูข้างหน้านะครับ สลับกับสี่สามเก้านะคนละวันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำสี่สามเก้ามานะครับ ถ้าทำสี่สามสี่กลับไป เอา คนลงเยอะเฉยเลย ไม่เปิดหวีดออกซะงั้นเลย โอ้เร่งออกไปเฉยเลยเหมือนญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นก็แบบนี้เลยใช่ไหม จอดปุ๊บเร่งออกไปเลย ไม่เปิดหวีดนะไปแล้วครับ ไปแล้ว เร่งสุดแล้วนะมันขึ้นเนินนะมันจะอืดๆหน่อย วันนี้ขบวนเจ็ดสิบห้าช้า สี่สิบนาทีนะครับ ผมมาถ่ายรถไฟแล้วผมเจออะไรเนี่ยเอาเอา เอาตอกอไผ่นะ ไม่ใช่ตอกอไผ่หรือตอไม้เลยเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห กลับบ้านไปนี่ไม่ต้องพูดถึงนะผมบอกเลยว่า เจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวน่ะ <laughs> เออ เอา ท้อเขาก็ไม่ท้อนะ เออ มันต้องขุดออกก่อนนะครับ อืมอ๋อเนี่ยเขาขุดแล้วเขาขุดแล้ว สุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวรอรถไฟนะครับ ตอนนี้บ่ายสองยี่สิบเก้าแล้วนะครับขบวน เจ็ดสิบห้าวันนี้ช้าสี่สิบนาทีนะครับ ก็ ถือว่าช้าเยอะนะวันนี้ รถยังไม่โผล่นะผมกดถ่ายไว้ก่อนนะครับ ยังไม่มานะแต่ช้าเยอะนะวันนี้ช้าสี่สิบไปเลยเจ็ดห้าไม่ค่อยช้าขนาดนี้นะเนี่ย ได้ยินแต่เสียงหวีดนะครับยังไม่ได้ยินเสียงรถนะครับ เอ้ยยังไม่เห็นรถนะครับ แดดแรงมากนะครับ คิดว่าตอนเย็นนี่ฝนจะตกแน่นอนเนี่ย แดดแรงจะจัดเลยนะครับ มาดูความเร็วนะว่าจะเท่าไหร่กันนะครับ เมื่อเช้านี่ช่วงเที่ยงนี่คือ ขบวนเจ็ดสิบหกนี่ไปเร็วมากนะครับ ผมถ่ายรูปแทบไม่ทันนะครับ มีคนบอกว่าโอ้โหให้ใช้ขาตั้งกล้องคือขนาดยืนถ่ายนี่ยังถ่ายแทบไม่ทันนะใช้ขาตั้งกล้องนี่ไม่น่าทันนะครับ เพราะว่ามันต้องกดถ่ายรูปด้วยนะครับ เอ๊ะรถอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันรอรถมาก่อน รถมาแล้วนะครับตอนนี้ บ่ายสอง อ่าโอ้โหบ่ายสองเท่าไหร่วะเนี่ย สามสิบแล้วนะครับน่าจะสามสิบ เมื่อกี้ก็ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดน่าจะสามสิบแล้วนะ บ่ายสองประมาณบ่ายสองสามสิบแล้วกันนะครับ ขบวนเจ็ดสิบห้านะครับความเร็วร้อยนะครับ คือมันต้องกดถ่ายภาพด้วยนะครับถ่ายภาพแล้วก็ซูมด้วยนะครับ พร้อมๆกันนะครับ แล้วมือหนึ่งผมก็ถือร่มนะเห็นไหมมือหนึ่งผมถือร่มมือหนึ่ง นิ้วหนึ่งซูมนิ้วหนึ่ง อ่านิ้วเดียวเนี่ยซูมแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ มันก็เลย ไม่สามารถใช้ขาตั้งกล้องได้มันจะไม่ทันกินเอานะ <laughs> ดูดิดูความเร็วรถดิ เร่งลงเนินนะควันดำนะเห็นไหมนะ อ่ะผ่อนละ โอ้โห เปิดบีมาแต่ไกลแล้วน่ะ โบกมือทักทายมันเอ้ย เอ้ย เยี่ยม นี่โอ้โห นั่นแหละไปแล้วสะช้าสี่สิบนะครับด่วนเจ็ดห้า แค่นี้แหละ <laughs> ผ่านไปเรียบร้อยแล้วด่วนเจ็ดห้าแล้วช้าสี่สิบนาทีนะใกล้ถึงบัวใหญ่แล้วนะครับ ครับจุดนี้ เอาละครับเดี๋ยวพาไปถ่ายขบวนห้าหกศูนย์นะครับ ทุ่ม สิบทุ่มยี่สิบ มืดแล้วนะครับ โอ้ฝนมีฝนเล็กน้อยนะเนี่ย มาดูว่าจะเจอกบหรือเปล่า ส่วนห้าสามสองนี่ไม่น่าได้มานะครับ ห้าสามสองก็ตามหลังมา ห้าหกศูนย์นี่ก็มืดแล้วนะ ถ้าเป็นช่วง ต้นฝนนี่ไม่มืดนะอันนี้มันมืดแล้วอะ เราน่าจะได้รอสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าห้าหกศูนย์วิ่งช้า มีฝนเล็กน้อยนะครับตอนนี้ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบหกนะครับ ขบวนห้าหกศูนย์นะครับมาจนได้นะครับตอนแรกนึกว่าจะฝนจะตก หนึ่งทุ่มยี่สิบหกมีห้าสามสองตามหลังมาด้วยนะคิดว่าน่าจะประมาณทุ่มห้าสิบนะครับก็อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อาจจะออกมาอยู่ โอ้ยทำไมเสียงแปลกๆ อ๋อ คิว เอส วาย ใช่ไหมเนี่ย ห้าหกศูนย์นะครับ <laughs> เป็นไงล่ะรถไฟกลางคืน เอ้ โอ้ไฟฉายส่องไกลมาก เอ้ย แมงแมง เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เออมองเห็นนะสว่างดีสว่างดีนะครับ ยาวมากครับห้าหกศูนย์นะครับ สว่างดีนะแต่น้อยอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ โอ้เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวรออาจจะรอห้าเดี๋ยวอาจจะออกมาดูห้าสามสองนะครับดูก่อนว่ามันดึกหรือเปล่าถ้าเกินสองทุ่มก็ไม่มานะครับ หนึ่งทุ่มห้าสิบสองนะขบวนห้าสามสองนะครับตามหลังกันไปเลยนะครับ ห้าหกศูนย์ถึง หนองพวงห้า ห้าสามสองก็ออกเลยนะครับ โอ้เร่งแรงมากนะครับ ห้าสามสองนะครับ เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ยาวมากนะครับด้วย ขบวนห้าสามสอง ผมลืมบอกนะครับว่าขบวนห้าสามสองนี่ช้าสามร้อยกว่านะส่วนขบวนห้าหกศูนย์ มาก่อนเวลาประมาณ อ่าห้าสิบหกสิบนาทีนะผมไม่แน่ใจนะครับ นะครับผม ขบวนห้าหกศูนย์มาก่อนเวลานิดหน่อยประมาณสี่สิบสามสิบนาทีนะครับ นี่ครับก็ใช้รถโอ้เป็นเส้นเลยว่ะ ส่องขึ้นไปนะครับ จะได้เห็นนะครับเหมือนถ่ายตอนกลางวันเลย เหมือนถ่ายอยู่สถานีเลยนะครับ